เอาเลยครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมก็มาทำตามสัญญานะครับ ที่บอกไว้ว่าจะใช้มือถือเครื่องเก่าๆนะครับ เครื่องช้าที่มันตอบสนองไม่ค่อยดีนะครับผมนะ ก็จะมาทดลองให้ดูนะครับว่าการยิงหัวมันเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเต็ปการนั่งเล็งลูกยิง หรือว่าการลากยิงขึ้นหัวนะครับ มือถือเครื่องเก่าสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นมือถือราคาถูกๆนะครับ แล้วก็การตอบสนองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นของน้องผมเอง ก็มาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับมาดูไปพร้อมกันเลยนะฮะว่ามันทำได้หรือเปล่านะครับ ทั้งสองสเต็ปนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมครับดูสภาพมือถือก่อนนะครับ ตอนนี้นะดูฮะหน้าจอนี้แตกลายพ้อยเลยนะครับ สัมผัสก็ไม่ค่อยไปนะฮะหมุนหน้าจอไม่ค่อยไป ผมก็พยายามเอาโทรศัพท์ที่มันตอบสนองไม่ดีมากๆนะครับ มาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูว่ามันสามารถทำสเต็ปนั่งเล็งลูกยิงหรือว่าลากยิงหัวได้หรือเปล่านะครับเอาละมือถือรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นลาวานะครับ
Okay.
หน้าจอนี่แตกลายพ้อยเลย หันหน้าจอก็ไม่ค่อยไปด้วยนะครับ ดูฮะลาวานะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ ราคาก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตอนที่ซื้อนะมาดูสเต็ปแรกกันก่อนนะครับ นั่งรอแล้วก็เล็งลูกยิงนะครับ ดูฮะติดอยู่นะครับผม เอาเรื่อง เอาเรื่อง เดี๋ยวทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆ มันติดฟุกหรือเปล่า ปึ๊บ อื้อหือ เป้าเบี้ยวฮะ ไม่ติดนะครับ ติดยากมากนะ เดี๋ยวลองสเต็ปที่สองนะครับ เอาเป้าวางไว้บนหัว ปึ๊บ เอ้ย ติดเว้ย ติดเว้ย เอาเรื่อง เอาใหม่ ลองอีกทีนึงครับ หน้าจอหันช้ามาก อันนี้เป้าเบี้ยวนะฮะโอ้โห ไม่ติดครับ สเต็ปที่สองนะครับ ก็คือวิ่งนั่งเล็งลูกยิงนะครับ มาลองสเต็ปที่สามกันบ้างนะครับ นั่งกับ scope พร้อมกัน ปึ๊บ อื้อหือ กดโดนกระโดดเฉยเลย มันกดเพี้ยนมากฮะ มือถือเครื่องนี้ ไม่โดนฮะ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ ตายเลย ฟุกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองใหม่นะครับ สเต็ปที่สาม เหมือนจะติดง่ายนะ นั่งกับ scope พร้อมกันนะครับ ดูฮะ ผมหมุนไปนี่แบบ มันไม่ ไม่ไปเลยนะผมเข้าใจนะครับ คนที่ใช้โทรศัพท์ที่มันตอบสนองไม่ดีนะครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่เล่น Free Fire แล้วใช้โทรศัพท์แบบนี้นะ <laughs> ถ้าขนาดนี้ก็คงไม่ไหวนะครับ มาฮะ อุ้ย ติดอยู่ ติดอยู่ ติดสามเม็ดเลยนะฮะ ไม่ติดแล้ว โอ้โห เป้าเบี้ยว ปึ๊บฟึบ ไม่โดน มันไม่ล็อกหัวท่านผู้ชม มันค่อนข้างจะ delay นะครับ อ่า โดนละ โอเค มันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ติดเลยนะท่านผู้ชมนะเออ มันเป็นเพราะเหตุนี้นะครับ อาจจะเกี่ยวด้วยนะว่าโทรศัพท์ไม่ดีนะครับ อาจจะทำให้เป้ามันเบี้ยวนะครับ หรือว่าการตอบสนองไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้เป้าเลยหัวไปนะครับผมนะ แล้วก็ยิงไม่ค่อยโดนนะครับ
Okay.
มา เดี๋ยวลองมาลองลากหัวกันบ้างนะครับ ได้ เอส วี ดี มาละ กดกระโดดก็ยังไม่ค่อยไปเลยท่านผู้ชม เอาติดหัวอยู่ ลากอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ อือหือ ลากหัวนี้แม่นเลยนะ <laughs> มันยิงช้าด้วยไง มันเลยลากไปนะผมคิดไว้อย่างนี้นะครับ เครื่องที่เก่าๆเนี่ยอาจจะลากหัวดีก็ได้นะฮะ ลากหัวนี้ไม่พลาดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองอีกทีหนึ่งนะครับผม เหยื่อมาแล้ว ยืนเฉยๆ มาฮะ โอ้โห ขนาดคลิกปืนนี่ยังไม่ออกเลย ดึงไป เอาโดน เอาไปอีกดอกหนึ่งเรียบร้อย โอ้โห เข้าหัวง่ายนะฮะ <laughs> มือถือเครื่องเก่าๆนะครับผม โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งนะ ผมก็มาทดลองแค่นี้แล้วกันนะครับ ผมไม่ไหวจริงๆเล่นเครื่องนี้ ถ้าเกิดว่าผมจะใช้เครื่องนี้ในการสาธิตเล่นต่อไปนะครับ ก็คงไม่ไหว อาจจะเป็นเอฟเฟกต์เลือดกระเด็นออกหน้าจอเลยก็ได้ <laughs> หน้าจอแตกขนาดนี้นะครับผม เดี๋ยวมันบาดมือ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ สักหนึ่งเกมเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้มือถือผมแล้วนะ ใช้เครื่องเมื่อกี้เล่นคงไม่ไหวนะฮะ <laughs> โอ้โห เล่นไปเนี่ยเดี๋ยวมันบาดมือผมนะครับ เอฟเฟกต์เลือดกระเด็นออกหน้าจอแบบนี้ไม่เอานะฮะ วันนี้นะครับผมก็มากับ the gang นะครับผมทั้ง สี่ คนเลยนะครับ มี เค ไอ โอซากะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบสาม นะครับ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ ที่บอกให้เล่นกับ เค ไอ หน่อย เล่นกับโอซากะหน่อย วันนี้ก็มาจัดให้แล้วนะครับ แล้วก็มี อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบสาม มาเล่นด้วยนะฮะ ในวันนี้เรารู้สึกว่าจะมีตัวลงนะครับ อุ้ยด้านหน้า หนึ่งตัว อื้อหือ ไม่ตายฮะ มีอีกหนึ่ง เจ็บอยู่นะครับ ทั้งสองตัวเลย ไปฮะ เดี๋ยวเราลุยเลย อุ้ยด้านหน้ามีลูกซองด้วย โอเค เดี๋ยวเกมนี้เรามารีวิว อุ้ยด้านหน้า โดดยิงไป อื้อหือ เร็วเร็ว ตัวนี้เร็วนะ จุกเร็วนะ เอ็ม โฟร์ มา อื้อหือ เจ็บอยู่ ยังไง เรียบร้อยนะครับ น็อกไปหนึ่ง อุ้ยมีเสียงเท้าอีกด้านบนท่านผู้ชม แต่ขอจุกรีแม็กแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไปชาร์จเลยฮะ เรามีซองยาวแล้วนะครับ อุ้ย วิ่งผ่าน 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 หัวแตกนะครับ โอเค ได้มาสองคิวนะครับ ช่วงต้นเกม ยังมีตัวลงอีกเยอะนะ แต่ว่าไม่รู้มันไปลงตรงไหนกันนะครับ ในโดรนมีเยอะมากฮะ เดี๋ยวเราก็ฟาร์มของตามนี้ไปก่อนนะครับผม
Okay.
ได้ เอ็ม โฟร์ แล้วก็ซองยาวมานะครับ เดี๋ยวรีวิวซองยาวตัวนี้เลยแล้วกัน ซองยาว อี โว นะครับ อันนี้เป็นอัตราลั่นสองนะครับผม อุ้ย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 เพื่อนเราโดน เพื่อนเราโดนด้านหน้า นั่งในลูกยิง อุ้ยเข้าหัว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ น่าจะล่วงไปแล้วนะ มันฟุบลงไปเลย โอเค ล่วงแล้วนะครับ เสร็จเพื่อนเราไปละ เอามีอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่นี่นี่ท่านผู้ชม ดึงหัวไป ดึงหัวไป เรียบร้อย เข้าหัวนะฮะ ปืน เอ็ม โฟร์ นี่มันก็ดึงหัวง่ายอยู่นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบใช้นะครับ มันลั่นช้านะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยบวกอัตราสองนะครับ ก็เลยพอเล่นได้นะครับ พอเล่นได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
Okay.
โอเค มาฮะ เพื่อนมันน่าจะอยู่โคตรตัวนะครับ แถวๆนี้แหละท่านผู้ชม ไม่น่าจะไปไหนได้ไกลนะครับ เอาไงถ้าวิ่งอยู่ วิ่งอยู่ด้านหน้า สับยิงไป อัดตัวไป อืม ลวงไปหนึ่งนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขวา ตั้งไอ้วอก่อน โอ้หลายตัวจัด สามตัวฮะ ครบตี้เลย น่าจะตี้ใหม่นะตี้นี้ ผมดูแล้ว ต้องเอาตัวที่เรายิงล้มไว้ก่อนนะครับ ด้านบนเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนเราจัดการนะครับผม เอาชุบกันเฉย ชุบกันเฉย เอาลงไปอีก อุ้ย ด้านหน้า เอาตัวนี้ก่อน เอาแตกไป ดึงไป ดึงหัวไปเรียบร้อยนะครับ โอเค หกคิวแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ไอวอลอย่างเยอะ สวยงาม ดูศพนี้บ้าง มีอะไรให้เราบ้างนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ ไปฮะ หาคนต่อตอนนี้มาที่หอนาฬิกานะครับ เหลือยี่สิบห้าคนแล้วบนแมป อุ้ยมีเสียงรถด้านหน้า ยิงเรียกเลยยิงเรียกเลย เอานั่นไงวิ่งอยู่ วิ่งไปไหน สับยิงไป อือหือล้มไปก่อนนะฮะ มีวิ่งตามหนึ่งตัว อื้อหือโดนไปสี่เม็ด มันเลยยี่สิบนะครับผม เจ็บหนักอยู่ ต้องตามนะฮะ อุ้ยด้านหน้ามันกระโดดอยู่ฮะ ยังไง ดึงหัวไปเรียบร้อยนะครับ เข้าหัวไปอีกหนึ่งดอกนะครับผม ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคิวแล้วนะฮะ วี เอส ยังไม่ใช้แล้วกัน เดี๋ยวเกมนี้จะใช้เป็น เอ็ม โฟร์ แล้วกันนะครับผม ไม่ค่อยได้เล่นให้ท่านผู้ชมดูนะ เอ็ม โฟร์ ไปฮะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองพีคนะครับ ด้านหน้ามี Airdrop คนบนแมปเหลือ ยี่สิบ คนแล้ว เราก็เสียสมาชิกไปหนึ่งคนนะครับ โอซากะตายไปนะฮะ เหลือ เค เอ็ก ไอ แล้วก็ อี เอ็ก พี ยี่สิบสาม โอเค ได้ปืนเป็นปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า น้อยนะครับ ก็มีประโยชน์อยู่นะท่านผู้ชมนะ ระยะใกล้ๆนะครับ อุ๊ย เราวิ่งผ่านหน้า วิ่งผ่านหน้าไปไหน อื้อหือ ไม่โดน ดึงหัวไป เอาเข้าหัวไปดอกนึง ดึงไป ไม่โดนนะ ตั้งไอวอลเลยครับ เจ็บหนักนะครับผม ชาร์จเลย ส่องยาวมาเรียบร้อย โอเค เป่าสาม อุ้ยด้านล่างมีอีก ยิงเพื่อนเรา วิ่งทำไม วิ่งทำไม อื้อหือ สวยงามครับผม โอเค ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคิวนะครับ เป็นแปดคิวแล้วฮะตอนนี้ ด้านล่างน่าจะหมดแล้วนะครับ อุ้ยมียิงฮะ มียิงเพื่อนเรา ซูมไป เอา แดงแดงแบบนี้ อัดไป อื้อหือ ไม่โดน เดี๋ยวนะ เรามองไม่เห็นมันนะครับ ติดต้นไม้ อุ้ยอุ้ยหลกหลกหลก ตั้งก่อน ไม่ได้เล่นหลายวันนะครับ อือหือ มา ปัญญาแป๊บท่านผู้ชม มันอยู่ด้านล่างนะครับ ต้นไม้บังด้วย เราต้องยิงแบบจิตสัมผัสเรียบร้อยนะครับ หัวแตก อุ้ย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 ตั้งก่อน ตั้งก่อน เดี๋ยวโดนหัว ไปฮะ เข้าชาร์จเลย มันล้มไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ ระเบิดยัดไป ยัดไปอีกดอก แถมอีกหนึ่งดอก มันก็ปาระเบิดมานะ เป็นงานอยู่นะทีนี้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า น้อยไป เอ็ม เจ็ดสิบเก้า น้อยไป ตั้งให้วอก่อน เอาไป วิ่งเพื่อนเราล้ม อุ้ยเฮ้ย เราขวามือใครวะ ไม่ใช่เพื่อนเราเหรอ โอ้โห มันเห็นชื่อขึ้นไง ยิงไป อืม มัวแต่ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า น้อย นี่แน่ ซ้ำไปเลย มันตั้งไอ้วอลนะผู้ชมฮะ น่าจะชุบเพื่อนนะครับผม ชาร์จเลย เอาเพื่อนมันตาย ยังไง ยังไง เรียบร้อยนะครับ หมดตี้ไป สิบเอ็ด คิวนะครับผมตอนนี้ เค ไอ ก็มาช่วยแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ทันนะครับ เราเก็บหมดตี้ไปนะฮะ เหลือเจ็ดคนแล้วนะครับ บนแมปตอนนี้ แล้วเพื่อนเราสตาร์ทรถรอละ เราก็ไป หาคนต่อครับท่านผู้ชม ตามล่าคนอย่างเดียวนะ ถ้ามาครบแก๊งอย่างเงี้ย บอกเลยว่าไม่กลัวใครนะครับ Grandmaster ก็ Grandmaster เหอะนะฮะ <laughs> แต่ก็หวั่นๆนิดนึงนะครับผม แล้วด้านหน้ารู้สึกว่าจะมีตัว ยังไง ยิงไป อุ้ยอุ้ยขวาขวาขวา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนบ้าน บนบ้านเอลฮะ อุ้ย เหมือนจะเป็นสไนนะ ขอตั้งไอ้วอลไว้ก่อนนะครับ เผื่อเป็นสไนที่ยิงทะลุไอ้วอลได้นะครับ มา อือหือ หัว หัว ไม่โดน ชาร์จเลยฮะ ตั้งไอวอลกันไว้ก่อน เดี๋ยวโดนหัวนะครับ ขึ้นชาร์จเลย ไอวอลเรามีเยอะไม่ต้องกลัว ตั้งไป มา เอ้า ไปไหนของมันวะ หายฮะท่านผู้ชมฮะ อุ๊ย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 อยู่ไหนวะ เฮ้ย แล้วมันขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย เราไม่เห็นมันน่ะ เอามันโดดลงไปแล้วท่านผู้ชม เพื่อนเราตามจัดการอยู่นะครับ เดี๋ยวขอพันยาแป๊บนึง ไปฮะ ตามเลย อยู่ไหน เดี๋ยวพันยาอีกกล่องหนึ่งดีกว่านะครับท่านผู้ชม เอาเพื่อนเราจัดการแล้วหรือเปล่า เอาอยู่ด้านหน้าอีกหนึ่งตัว ยังไง ไอตัวนี้แหละมันลอยเราบนบ้านนะครับ โอเค นี่ไงปืนทะลุไอวอลจริงๆด้วยนะครับ ถ้าปืนทะลุไอวอลเนี่ยท่านผู้ชม เราต้องแก้ไขด้วยการตั้งไอวอลสองชั้นนะครับ มันถึงจะยิงไม่ทะลุนะครับ ถ้าเกิดว่าชั้นเดียวเนี่ยยิงทะลุ เราอาจจะตายได้เลยนะ วิธีแก้เนี่ยก็คือเราต้องตั้งไอวอลไว้สองชั้นนะครับ เขาจะไม่สามารถยิงทะลุไอวอลเราได้นะครับผม โอเคฮะ เอาเหลือหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ เราได้มาสิบสองคิวเท่านั้นนะครับ อีกตัวเดียวขอได้ไหมเนี่ย อยู่ไหนไม่รู้เอาตั้งไอวอลตรงนั้น ไม่เห็นหัวมันฮะ เอาเรียบร้อย <laughs> เจอปืนยิงยายิงหัวนะครับ เค้กไอรอบปืนยิงยายิงหัวเลยนะ โอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ทดลองให้ดูไปแล้วนะครับ ช่วงต้นคลิปนะว่ามือถือเก่าๆเนี่ยมันก็สามารถยิงหัวได้นะครับ เราต้องอาศัยการฝึกนะครับผมนะ ไม่มีใครที่จะยิงหัวเป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เราต้องใช้การฝึกด้วยนะครับผมนะ
Okay.
ยิ่งโทรศัพท์ไม่ดีเนี่ยยิ่งต้องฝึกเยอะๆนะครับผมนะ เราจะได้รู้จังหวะของมือถือของเรานะครับผม ก็ผมเห็นใจนะครับ คนที่มือถือไม่ดีนะครับ แล้วก็ไม่มีเงินซื้อมือถือใหม่นะ เราก็อาศัยการฝึกนี่แหละท่านผู้ชม จะทำให้เราเก่งขึ้นเองนะครับผมนะ ผมก็ทำได้แค่แนะนำนะครับ วิธีต่างๆนะครับ กับการเล่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าแนะนำให้คนที่หัดเล่นใหม่หรือว่าคนที่ยังเล่นไม่เก่งเนี่ย พอมีฝีมือที่พัฒนาดีขึ้นมาได้นะครับ โอเคท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน